วันนี้นะคะเราก็เดินทางมาที่ศูนย์วัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรมค่ะ มารับรางวัล Thailand Moral Awards 2024 ค่ะ
รายการที่เผยแพร่ทาง YouTube แนะนำเลยค่ะเกี่ยวกับอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ก็ชื่อหญิงนะคะของช่องสมาธิ360องศาค่ะ เราก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการฝึกสติเพิ่มสมาธิ
สาขาสื่อดิจิทัลค่ะก็ได้รางวัล
มัน
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ กับคลิปฝึกสมองให้หยุดคิดลบสุขมากขึ้นตามหลักวิทยาศาสตร์
เสื้อผ้าเก็บขยะ มันเป็นข้าราชการอย่างไหนไม่เข้าใจ
ค่ะ
ยกย่องเชิดชูเกียรติบุคคล ชุมชน และองค์กร ที่ส่งเสริมความดีให้เกิดขึ้นในสังคม
ให้หยุดคิดลบสุขมากขึ้นตามหลักวิทยาศาสตร์ YouTube สมาธิ 360 องศาค่ะ
กราบขอบพระคุณนะคะทางศูนย์คุณธรรม แล้วก็คณะกรรมการทุกท่านที่เล็งเห็นว่าคลิปของเรามีประโยชน์กับผู้คนแล้วก็ช่วยให้ผู้คนมีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็มีคุณธรรมในจิตใจมากขึ้นค่ะ ก็รางวัลนี้ถือว่าเป็นรางวัลอันทรงเกียรติที่ทำให้เราอยากทำคอนเทนต์ดีๆให้กับสังคมต่อไป และเชื่อว่าทุกท่านที่ได้รางวัลเนี่ยก็อยากจะทำสิ่งดีๆให้กับสังคมสืบไปค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านเลยที่ทำให้มีโครงการนี้เกิดขึ้นนะคะ รับรางวัลเสร็จแล้วก็กลับบ้านกันนะคะ กลับไปทำคอนเทนต์ค่ะ รอชมด้วยนะคะ บ๊ายบาย